สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนกลับเข้ามาสู่คอร์ส Facebook Marketing บทเรียนที่ สาม นะครับ ในวิดีโอนี้เนี่ยผมก็สัญญากับเพื่อนๆไว้แล้วนะครับ ว่าวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาลงสนามจริงกันนะครับ แล้วก็มาลองปฏิบัติกันจริงๆเลย สืบเนื่องจากวิดีโอที่แล้วนะครับ ผมได้พูดถึงภาพรวมนะครับ แล้วก็เทคนิคในเรื่องของการโพสต์ Classify นะครับบน Facebook Group นะฮะ คราวนี้เดี๋ยวในวิดีโอนี้เราจะมาลองโพสต์กันจริง ๆ เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาลงสนามจริงกันนะครับ เรามาทำความรู้จักกับตัวตนของตัวเองกันก่อนดีกว่า ว่าเพื่อนๆนะครับเป็นคนที่อยู่ใน positioning นะครับอยู่ในกลุ่มไหน จริงๆแล้วนะครับต้องบอกก่อนว่าเราเองเนี่ยเป็นนักธุรกิจ นักธุรกิจก็มีหน้าที่ในการทำการตลาดถูกไหมครับ แต่ว่านักธุรกิจเนี่ยก็มีการแบ่งเลเวลนะครับ หรือทางภาษา Internet Marketer นะครับเขามีการแบ่งเฟสของ กลุ่มนะครับ Internet Marketer เนี่ยออกเป็นสี่เฟสนะครับหรือคน สี่ กลุ่มนั่นเอง กลุ่มแรกเนี่ย เขาให้ชื่อว่า beginner พูดได้ง่าย beginner ก็คือพวกมือใหม่นั่นเอง ที่เวลาเข้ามาแล้วเนี่ยอย่างเวลาโพสต์เฟซกรุ๊ปเนี่ยก็อาจจะใช้การโพสต์มือนะครับหรือแบบ manual นะครับ ก็อาจจะยังไม่เก่งในเรื่องของการใช้โปรแกรมหรือว่าเทคนิคการทำการตลาดในช่องทางต่างๆเนี่ยยังไม่ค่อยเก่ง ก็เป็นแบบ beginner ไปก่อน สอง นะครับก็คือ professional professional นี่คืออัปเกรดจาก beginner และเริ่มที่จะมีทักษะหรือว่าเริ่มที่จะมีพื้นฐานในการทำการตลาด อาจจะเริ่มหัดสร้างเว็บไซต์เป็นนะครับ เป็น personal blog ของตัวเอง เริ่มติดตั้งโปรแกรม auto responder เป็นนะครับ เริ่มตัดต่อวิดีโอตัดต่อรูปเป็น แบบนี้เริ่มเป็น professional แล้วนะครับ แล้วก็แบบที่สามนะครับก็คือ list builder Internet Marketer นะครับในสไตล์ของ list builder เนี่ยก็คือคนที่เก็บ list นะครับ พอเริ่มเป็น professional แล้วเนี่ยเริ่มสร้างระบบของตัวเองได้แล้วนะครับ ก็มีการเริ่มนะครับในการเก็บ list ของตัวเองขึ้นมา ถ้าใครเคยเข้าเรียนคอร์ส Basic Training Course Online กับผมเนี่ยจะรู้เลยว่า list รายชื่อผู้สนใจนะครับบนโลก Online เนี่ยถือว่าเป็นสินทรัพย์เลย ถือว่าเป็นเปรียบได้ดังไข่ห่านทองคำเลยนะครับ เพราะว่ามันมีค่ามาก เพราะว่ารายชื่อผู้สนใจเนี่ยมันก็คือว่าที่องค์กรของเราในอนาคตถูกต้องไหมครับ ก็คือว่าที่ลูกค้าของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นยิ่งเรามีรายชื่อผู้สนใจมากนะครับ ก็ทำให้เรามีโอกาสนะครับในการปิดการขายหรือขายสินค้าได้มากนั่นเอง นะฮะ นี่คือกลุ่มที่ สาม คือ List Builder เป็นคนที่เริ่มจะสร้าง list ของตัวเองและแล้วก็เริ่มที่จะค้าขายกับคนที่อยู่ใน list ของตัวเอง เริ่มจะเชื่อมสัมพันธ์กับคนที่อยู่ใน list ของตัวเอง เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือ List Builder และสุดท้ายนะครับ อยู่ในเลเวลที่สูงที่สุดเลยก็คือของนัก Internet Marketer เขาเรียกคนกลุ่มนี้ว่า Platform Owner Platform Owner คืออะไรที่เหนือไปกว่า List Builder นะครับ List Builder เนี่ยเราอาจจะใช้ระบบของคนอื่นนะครับ อย่างเช่นหลายๆคนนะครับ ตอนนี้ก็สมัครเข้ามาก็ใช้ระบบของ ทีม Elite เอส ซี นะครับ ก็คือระบบ Elite Power Team com ในการขยายธุรกิจถูกต้องไหมครับ Platform Owner ก็คือคนที่เริ่มจะออกเป็น Info Product ของตัวเอง Info Product คืออะไร Info Product ก็คือ Product ที่เป็นแบบเสมือนนะครับ เป็น Product Digital นะครับ ที่มันไม่สามารถจับต้องได้ยกตัวอย่างเช่นไฟล์เสียงนะครับ คอร์สเรียนนะครับ e-book แบบนี้เขาเรียกว่า Info Product นะครับ เป็น Digital Product นั่นเอง ไม่สามารถจับต้องได้นะครับ อยู่ในประเภทของ Product ประเภทบริการนะฮะสำหรับนัก internet marketer นะครับที่เริ่มเก่งขึ้นมาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขามักจะออก Info Product ของตัวเองนะครับ อย่างเช่นออกคอร์สเรียนสร้างระบบขึ้นมาแล้วให้คนเข้ามาใช้แล้วให้คนเอาระบบนี้ออกไปช่วยโปรโมทนะฮะก็มีนักการตลาดหลาย ๆ คนที่ประสบความสำเร็จจากการสร้าง platform owner ของตัวเองนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นผมเองเนี่ยตอนนี้ผมเองก็ถือว่าเป็น platform owner คนหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าผมได้ทำการสร้างระบบ Elite Power Team ขึ้นมา เพื่อใช้ในการขยายธุรกิจ Join Coin บนโลก Online ถูกไหมครับ แล้วก็มีเพื่อนๆนะครับที่สมัครเข้ามาเนี่ยก็เอาตัว platform owner ของผมเนี่ยไปขยายธุรกิจต่อนะครับช่วยผมในการโปรโมทหรือทำการตลาดนั่นเองนะครับจะสังเกตว่าพูดง่ายๆ platform owner เนี่ยคือคนที่อยู่จุดด้านบนสุดเป็นคนออกแบบระบบเป็นคนสร้าง info product นั่นเอง แล้วให้คนอื่นเนี่ยมาเอา info product ของตัวเองเนี่ยไปช่วยโปรโมทนะครับตัวเองก็มีหน้าที่ในเรื่องของการบริหารจัดการดูแลระบบโดยภาพรวมนะฮะนี่คือ platform owner เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาเนี่ยเป็น beginner ก็ไม่ไม่ต้องเสียใจนะครับ ก็ค่อยๆพัฒนาทักษะของตัวเองไปจนสามารถกลายเป็น platform owner ได้ แล้วเพื่อนๆจะเก่งขึ้นแล้วจะสามารถสร้างกระแสเงินสดได้อย่างมหาศาล พอเราสามารถออก Info Product ของตัวเองได้ จะออกเป็น e-book จะออกเป็นคอร์สเรียนนะครับ หรือจะออกเป็นไฟล์เสียงนะครับ เป็นไฟล์อะไรก็แล้วแต่ให้ดาวน์โหลดเนี่ย นี่เขาเรียก Info Product ทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากสำเร็จในวงการของ internet marketing นะครับ จงอัปเกรดตัวเองให้กลายมาเป็น platform owner ให้ได้นะครับ คราวนี้นะครับถัดมาก็มาในสู่ของขั้นตอนการปฏิบัติ เดี๋ยวเราจะไปลงทำกันจริงๆนะครับ แต่ก่อนที่จะลงมือทำกันจริงๆเนี่ยมาเรียนทฤษฎีกันก่อนนะครับ มีอยู่ เจ็ด ข้อ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เพื่อนๆสร้าง bookmark ก่อนนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาสร้าง bookmark หรือทำตามขั้นตอนต่างๆเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องเตรียมเนื้อหาก่อนนะครับ เตรียมข้อความก่อนนะครับที่จะโพสต์ เตรียมรูปภาพนะครับ เตรียมลิงก์เฟซกลุ่มที่เขาอนุญาตให้เราไปโปรโมทนะฮะ ก็ให้เตรียมไว้สัก สอง ชุดแล้วกันนะครับ ส่วนเฟซกลุ่มเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ในไฟล์ Elite ทู นะครับ หรือในกลุ่มสอนงานของทีม Elite เอส ซี มีเยอะเลยนะฮะที่ผมเตรียมไว้ให้นะฮะขั้นตอนแรกนะครับสร้างโฟลเดอร์ bookmark ก่อน bookmark ก็คือเป็นแหล่งที่เอาเหมือนเอาไว้ปักหมุดอะปักหมุดตัวลิงก์ ยู อาร์ แอล ที่เราต้องการที่จะกลับไปอีกนะครับ เพื่อไม่ให้เราลืมแล้วก็สามารถที่จะจดจำได้ง่ายนะฮะเราสร้างโฟลเดอร์ bookmark ออกมาก่อนนะครับสองนะครับก็ให้สร้างโฟลเดอร์ย่อยนะครับในโฟลเดอร์ bookmark นั่นแหละอีก สิบ โฟลเดอร์นะครับเท่ากับว่า หนึ่งโฟลเดอร์ bookmark ใหญ่จะมี สิบ โฟลเดอร์ bookmark ย่อยนะครับเพื่อที่เราจะได้เอาไว้ใส่ลิงก์เฟซกลุ่มนั่นเอง สาม นะครับ เวลาจะโพสต์ก็ให้คลิกที่โฟลเดอร์ที่เรา bookmark นั่นแหละครับ ให้เปิดเป็นแท็บขึ้นมาทีละสิบแท็บ ถูกไหมครับ คือหนึ่งโฟลเดอร์ bookmark เนี่ยเรามีทั้งหมดสิบโฟลเดอร์ bookmark ย่อยใช่ไหมครับ เราก็เปิดสิบโฟลเดอร์ bookmark ย่อยนั่นแหละขึ้นมาทีละแท็บ ให้เป็นทั้งหมดสิบแท็บนะครับ เสร็จแล้วนะครับในข้อที่สี่คือ Copy นะครับข้อความนะครับบวกอัปโหลดรูปภาพเนี่ยขึ้นไปทีละกลุ่ม ให้ครบทั้งสิบแท็บก่อน เสร็จแล้วเนี่ยค่อยมากดโพสทีเดียว เมื่อ Copy นะครับไปวางครบแล้วเนี่ยพอกดโพสแล้วเนี่ยเราก็ทำแบบนี้ซ้ำๆกันไปนะครับ ให้ครบนะครับทั้งสิบโฟลเดอร์ bookmark ใหญ่ จะทำให้เราสามารถโพสเนี่ยได้ต่อหนึ่งรอบนะครับเท่ากับหนึ่งร้อยกลุ่ม เมื่อโพสต์หนึ่งร้อยกลุ่มแล้วนะครับในข้อที่เจ็ดเนี่ยก็ให้มาเปลี่ยนข้อความนะครับเป็นข้อความชุดที่สองรูปภาพชุดที่สองเพื่อการถูก Facebook บล็อกนั่นเอง แล้วก็ให้มีการเว้นระยะห่างกันสักนิดหนึ่งสัก หนึ่งถึงสอง นาทีต่อการโพสต์หนึ่งครั้งนะครับเพื่อไม่ให้ Facebook มองว่าเรากำลังทำสแปม โอเคไหมครับ นี่ก็คือเทคนิคการโพสต์อย่างไรนะครับให้ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยโพสต์ได้ หนึ่งถึงสองร้อย กลุ่มใน Facebook นะฮะนี่เป็นเทคนิคที่ อาจจะเหนื่อยในช่วงของการสร้าง bookmark ช่วงแรกนะครับที่มันอาจจะดูเยอะแต่ถ้าเกิดเราสร้างเสร็จแล้วเนี่ย คราวนี้เวลาเราจะโพสต์ในแต่ละวันเนี่ยเราก็ bookmark ไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำแบบนี้เปิดทีละสิบแท็บก๊อปวางก๊อปวางก๊อปวางแล้วค่อยโพสต์ทีเดียวแป๊บเดียวเองนะฮะ คราวนี้ก็ถึงเวลาไปลงสนามจริงกันเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูสร้างโฟลเดอร์ bookmark ให้ดูแล้วก็ลองโพสต์กันจริงๆเลยนะครับไปลงสนามจริงกันเลยครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้เวลามาลงสนามจริงกันแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมนะครับก็คือข้อความนะครับข้อความเนี่ยผมก็เตรียมไว้สองชุด นะครับ ก็อย่างที่ผมเกริ่นไปในวิดีโอที่แล้วนะครับว่า เวลาเราจะทำข้อความเนี่ยก็ใช้ทักษะในการเขียน copywriting นะครับแล้วก็ เวลาเราเขียนข้อความเนี่ยควรจะไม่เกินสามบรรทัดนะครับพร้อมกับแนบลิงก์ไว้เลยนะครับอันนี้คือลิงก์ที่ย่อแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการย่อลิงก์นะครับก็ให้ไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ จริงๆเว็บที่ย่อลิงก์เนี่ยมันมีสองเว็บจะใช้เป็น Google ย่อก็ได้ นะครับหรือจะใช้เป็น bit dot l y ก็ได้ก็เอาลิงก์เว็บไซต์ของเรามาวางนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น ผมต้องการที่จะย่อลิงก์เว็บไซต์ก็คือลิงก์นี้นะครับ Elite Power Team นะครับนี่เป็นลิงก์โปรโมทของผมนะครับผมก็กดวางแล้วผมก็กด Short ยู อาร์ แอล นะครับมันก็จะทำการย่อลิงก์ให้กับเราแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ bit dot l y ย่อเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถเปลี่ยนชื่อ slash ตัวข้างหลังได้นะครับนี่คือข้อดีของการใช้ bit dot l y นะครับในการย่อนะครับแต่ว่าถ้าเกิดแบบไม่ซีเรียสเรื่องตัว slash ข้างหลังเนี่ยเราก็ใช้เป็น Google นะครับ Shortener ได้เลยในการย่อนะครับมาที่ลิงก์นี้ได้เลย เมื่อย่อลิงก์แล้วนะครับเราก็เอามาใส่ในข้อความนะครับ เตรียมข้อความแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับก็เตรียมรูปภาพครับ รูปภาพที่ผมได้เตรียมไว้ประมาณสามรูปนะครับ อ่า นี่คือรูปภาพที่ผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราเตรียมข้อความไว้ประมาณสองข้อความนะครับ แล้วก็รูปภาพประมาณสองรูปเป็นอย่างต่ำเพื่อที่เราจะได้เอามาสลับกันนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีข้อความแค่ชุดเดียวเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับกับ Facebook เพราะว่า Facebook เนี่ยอาจจะมองว่าเราเนี่ยได้ทำการสแปม Facebook ก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าเวลาเราโพสต์ลงไปเนี่ยเราโพสต์พร้อมกันทีเดียวนะฮะ แล้วก็ข้อความเดียวกันรูปภาพเดียวกันเนี่ยเราอาจจะถูกบล็อกเฟซได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะให้เตรียมคือเวลาโพสต์เนี่ยแนะนำนะครับให้ใช้อีกเฟซหนึ่งในการโพสต์ดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเฟซหลักของเพื่อนๆถูกแบนไปนะครับ มันจะมีปัญหาเวลาจะทำธุรกิจทำอะไรมันก็จะลำบากขึ้น เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้สร้างเฟซขึ้นมาอีกเฟซหนึ่งเลย แต่ว่าใส่โปรไฟล์ใส่อะไรให้มันดีๆนะครับ เพื่อที่จะเอามาเป็นการโพสต์โดยเฉพาะนะครับ ตอนนี้ข้อความได้แล้วรูปภาพได้แล้ว คราวนี้ก็เตรียมชื่อกลุ่มนะครับ ชื่อกลุ่มในเฟซ อันนี้เป็นตัวอย่างกลุ่มนะครับ ผมลองยกมาสักสามกลุ่มแล้วกัน จริงๆแล้วเนี่ยพวกชื่อกลุ่มนะครับในทีม Elite เอส ซี เนี่ยก็มีให้ดาวน์โหลดอยู่ ถ้าใครเป็นสมาชิกของทีม Elite เอส ซี นะครับสามสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับในไฟล์ Elite ทู นะครับ หรือว่าเข้าไปโหลดได้ในเมนูไฟล์นะครับ ในกลุ่มสอนงานนั่นเอง อันนี้ผมได้ทำแจกไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็พร้อมแล้วนะครับ ข้อความพร้อมนะครับ รูปภาพพร้อม กลุ่มพร้อม เทคนิคในการโพสต์เนี่ย โพสต์ยังไงให้มันสามารถโพสต์ได้ทีละ หนึ่งถึงสองร้อย เว็บนะครับ โดยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ถึงหนึ่งชั่วโมง อย่างแรกเลยนะครับ เราก็ต้องสร้าง bookmark ก่อน นะฮะ ให้เพื่อนๆนะครับ เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ อันนี้ผมจะสาธิตการใช้ Google Chrome นะ มาติ๊กที่แถบแสดง bookmark ก่อน ถ้าเราไม่ติ๊กเนี่ยมันจะไม่เห็น bookmark นะครับ สังเกตเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราติ๊กปุ๊บนะครับ มันจะโชว์แถบ bookmark ลงมาให้เราเห็น สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาครับ คลิกขวานะครับที่แถบดำๆด้านบน แล้วก็คลิกเพิ่มโฟลเดอร์นะครับ ผมเขียนชื่อโฟลเดอร์ว่าชุดที่สองแล้วกันนะครับ อันนี้ผมจะลองทำให้ดูไปพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะฮะ ก็กดบันทึกครับ เราจะได้โฟลเดอร์ขึ้นมาใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้สร้างโฟลเดอร์ย่อยนะครับ ในโฟลเดอร์หลักเนี่ยของแต่ละชุดเนี่ย โฟลเดอร์ย่อยเนี่ยสิบโฟลเดอร์นะครับ ผมก็คลิกขวาที่โฟลเดอร์นะครับ แล้วก็กดเพิ่มโฟลเดอร์อีก ก็เป็น ผมใส่เป็นเลขหนึ่งแล้วกันนะฮะ จะได้จำได้ เสร็จแล้วกดบันทึกครับ จะสังเกตว่าเวลาเราคลิกนะครับ ที่ชุดที่สองเนี่ยจะมีโฟลเดอร์ย่อยเพิ่มขึ้นมาแล้ว คราวนี้ให้เราคลิกขวาที่โฟลเดอร์ย่อยนะครับ แล้วก็คลิกเพิ่มหน้าครับ แล้วเอา ลิงก์เฟซกลุ่มมาใส่ครับ การทำ bookmark นะครับ ข้อดีของมันก็คือเป็นการเหมือนบันทึกลิงก์ ยู อาร์ แอล นั้นไว้นะครับ ต่อไปเนี่ยเวลาเรากลับมานะครับ เราจะจำได้ เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มีเลขหนึ่งมาขึ้นแล้ว เวลาผมคลิกที่ เลขหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็จะมาโผล่ที่ Facebook Group นะครับ ที่เราเอา ยู อาร์ แอล ไปใส่เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ทำแบบนี้ครับ ลงไปทั้งหมด สิบ ลิงก์นะครับ เราก็สร้างโฟลเดอร์ย่อยเพิ่มลงไปเรื่อยๆ นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูทั้งสามโฟลเดอร์ก่อน แล้วก็เอา ยู อาร์ แอล มาไล่ใส่ทีละโฟลเดอร์เลย ตรงนี้นะครับต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันจะทำแค่ครั้งเดียวในช่วงแรก พอครั้งต่อไปเวลาเราจะมาใช้เนี่ยเราไม่ต้องมา bookmark แล้วนะครับ เพราะว่ามัน bookmark ไว้เรียบร้อยแล้วมันบันทึกไว้เรียบร้อยแล้ว นะฮะ เราจะเหนื่อยตอนแรกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น trick อย่างหนึ่ง ในการโพสต์นะครับที่นักการตลาดที่เขาชำนาญในเรื่องของการโพสต์ Classify เนี่ยเขาจะทำกัน อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับสักสามกลุ่มแล้วกัน เราทำแบบนี้ทั้งหมดสิบชุดนะครับ ในแต่ละชุดก็จะมีทั้งหมดสิบกลุ่มถูกไหมครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ย่อยลงมาเนี่ยสิบกลุ่ม ก็เท่ากับว่าเราโพสต์ครบในสิบเอ่อในสิบชุดเนี่ยเราจะได้กลุ่มเนี่ยที่เราโพสต์เนี่ยทั้งหมดหนึ่งร้อยกลุ่ม วิธีการโพสต์เนี่ยก็ง่ายมากครับ เราเปิดทีละกลุ่มเลยครับ คลิกขวาที่กลุ่มนะครับ แล้วเปิดแท็บใหม่ครับ เปิดขึ้นมาทีละสิบแท็บครับ เห็นไหมครับ จะมีแท็บด้านด้านบนขึ้นมา แล้วก็ให้ก๊อปนะครับ ข้อความที่เราเตรียมไว้เนี่ย ก๊อปไปเลยครับ เอามาวางครับ อันนี้ผมก๊อปลงมาวางนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปไล่อัปโหลดรูปภาพ ทำแบบนี้นะครับให้ครบสิบแท็บนะครับในการโพสต์หนึ่งครั้งนะครับ พอครบหมดทุกอย่างแล้วเอาข้อความลงแล้วอัปโหลดรูปภาพแล้วเนี่ย ก็กลับมากดโพสต์ครับทีละอัน เราก็จะทำได้แบบนี้นะครับทีละสิบกลุ่ม แล้วทำครบสิบชุดนะครับเราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาสิบชุดเนี่ยเราจะได้การโพสต์นะครับต่อหนึ่งรอบเนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยกลุ่ม ซึ่งมันจะเร็วมากนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถโพสต์ได้เลยครับหนึ่งร้อยกลุ่ม นะฮะ แล้วพอครบหนึ่งร้อยกลุ่มนะครับก็ให้เราเปลี่ยนข้อความเป็นชุดที่สอง นะครับพอเราจะโพสต์กลุ่มที่หนึ่งร้อยหนึ่งถึงกลุ่มที่สองร้อยเนี่ยเราก็ใช้ข้อความชุดที่สองกับรูปภาพชุดที่สองสลับกันแบบนี้ไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้ Facebook เนี่ยมองว่าเราเนี่ยทำการสแปมนะฮะเพราะว่าข้อความเราจะไม่เหมือนเดิมและรูปภาพเราก็จะไม่เหมือนเดิมแต่ผมมีทริคอีกอย่างหนึ่งว่าเวลาโพสต์เนี่ยควรจะให้มันห่างกันเนี่ย สัก หนึ่งถึงสอง นาที เพื่อที่จะไม่ให้ Facebook เนี่ยมองเราว่าเป็นสแปมเหมือนเดิมนะครับเพราะบางทีเนี่ยเราโพสต์ไวเกินเรากดอะไรไวเกินเนี่ย ตอนนี้เนี่ย Facebook มันมีมาตรการรักษาความปลอดภัยเนี่ยมากขึ้นมันอาจจะมองว่าเราเป็นสแปมได้แล้วอาจจะบล็อกเราได้นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นทริคนะฮะที่ผมลองทำให้ดูทั้งหมดสามกลุ่ม เห็นไหมครับตอนนี้รูปภาพมาขึ้นแล้วนะครับโพสต์มาโชว์แล้ว ส่วนทักษะการเขียน copywriting นะครับก็ลองไปฝึกดูนะครับกำลังพอดิบพอดีนะฮะสามบรรทัด แล้วก็รูปภาพเนี่ยมีตัวอักษรเหมือนกับที่ผมได้สอนไปในวิดีโอที่แล้วเลย ทำให้เขาเกิดแง่คิดหรือเกิดแนวคิดจากการดูรูปภาพแล้วก็อ่านจากการอ่านข้อความแล้วก็มี ยู อาร์ แอล เราแนบไปด้วย นะฮะ เป็นไงครับ ทำแบบนี้นะครับซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับสักหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเพื่อนๆน่าจะโพสต์ได้เป็นร้อยกลุ่มเลยถ้ามีความพยายามพอ นะครับแต่ต้องอาศัยความอดทนนะครับในเรื่องของการโพสต์ classify ด้วยมือนะ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นทักษะพื้นฐานในการฝึกความอดทนก่อนเลยเพราะว่า ถ้าจะให้เล่าถึงตัวผมเนี่ยเล่าย้อนกลับไปเนี่ยสมัยที่ผมขึ้นมาทำการตลาดบนโลก Online เนี่ย ผมเองนะครับก็เริ่มจากการโพสต์มาก่อนโพสต์ตามเว็บบอร์ดต่างๆแล้วก็มาโพสต์ตามกลุ่มใน Facebook แต่กลุ่มบางกลุ่มเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่าเขาอนุญาตไหมให้เราโพสต์นะครับเราดูก่อนดูสถานการณ์ก่อนว่ามันเป็นกลุ่มเกี่ยวกับอะไรก็อย่างที่ผมบอกไปว่าถ้ามันเป็นกลุ่มที่มันไม่เกี่ยวกับสิ่งที่เราไปโพสต์เนี่ยเท่ากับเราไปทำสแปมกลุ่มเขานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเช็คให้ดีก่อนนะฮะก็จบไปนะครับสำหรับการโพสต์นะครับบนกลุ่มต่างๆนะครับบน Facebook นี่ถือว่าเป็นเทคนิคที่ผมจะเอามานำเสนอแล้วก็เอามาสอนเพื่อนๆที่เริ่มที่จะหัดทำการตลาดบน Facebook Marketing นะครับแล้วเดี๋ยวไปติดตามผมในวิดีโอถัดๆไปนะครับว่าในวิดีโอหน้าเนี่ยผมจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับจะทำการตลาดบน Facebook ยังไงนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ